สวัสดีครับ เช้าวันที่ 26 มกราคมนะครับ วันนี้นะครับเราก็ มาทำการรดน้ำทุเรียนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ หลังจาก สภาพอากาศนะครับที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ มีผลนะครับ หลังจากที่ หนาวนะครับ แล้วก็มีหมอกลงนะครับ แล้วก็กลับมาร้อนนะครับ ตอนนี้จากที่เราเคยให้น้ำ 30 นาทีนะครับ เราขยับขึ้นเป็น 40 นาทีนะครับ ดอกก็อยู่ในระยะ มะเขือพวงเล็กนะครับ รดน้ำก็ทำการรดทุกวันนะครับ อันนี้ นี่ครับ ฝั่งที่ ไม่โดนแสงแดดนะครับ จะเป็นฝั่ง ทิศเหนือนะครับ ของสวนนะครับ ส่วน ฝั่งทิศใต้นะครับ ที่โดนแดดนะครับ ใบก็ เหลืองนะครับ เหลืองเยอะนะครับ น่าจะเป็นเกือบทุกต้นนะครับ อันนี้ ฝั่งที่ยังไม่โดนแดดนะครับ อันนี้ช่วงเวลาประมาณ 8:30นะครับ เรามาดูสภาพฝั่งที่โดนแดด เหลืองนะครับ สอบถามพี่ๆนะครับ ทาง ดินทรายนะครับ ก็ หรือว่าทางจันทบุรีก็น่าจะเป็นเหมือนกันหมดนะครับ ก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไงนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ได้แค่ ให้น้ำนะครับคลายร้อนแล้วก็หา ฟางนะครับมาคลุมหน้าดินนะครับ อันนี้ฝั่งนี้ กำลังเริ่มเป็นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งที่ เป็นเยอะนะครับ ก็ ตีน้ำไปนะครับตีน้ำวงกว้าง ก็ตีทุกวันนะครับ ก็ กว้างที่สุดที่จะตีได้นะครับตอนนี้ ก็กว้างสุดแล้วนะครับ ได้แต่ ทำใจ เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ คาดว่าน่าจะมีเฉพาะเพลี้ยไฟนะครับ นี่ ฝั่งนี้นะครับ อันนี้ตอน 8:30 นะครับ แล้วก็แดด ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า อากาศเหมือนกับอากาศเป็นฝุ่นนะครับ ฝั่งนี้ ดูได้นะครับ นี่ครับ เหลืองนะครับ ใบเหลือง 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 นี่ครับ แตกต่างกันเลยนะครับ นี่ ฝั่งที่โดนแดดนะครับ อันนี้ด้านใต้นะครับ ข้างบนเป็นหนักกว่านี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่โดนแดดนะครับ แดดที่ขึ้นมาจาก ทิศตะวันออก อันนี้เป็น ทิศใต้ อันนี้ทิศตะวันตก ฝั่งนี้ เดี๋ยวมาย้อน มาดูฝั่ง ทิศเหนือนะครับ ทิศเหนือ ดูดีหน่อยครับ ใบดำ เหมือนเดิมนะครับ ใบยังดำอยู่ อันนี้ก็ ยังโอเคอยู่ อย่างน้อย ร่วงฝั่ง ทิศใต้ยังเหลือฝั่งทิศเหนือ <laughs> พอ ถ่วงดุลอำนาจได้นะครับ เป็นหมดนะครับ ใกล้คลองก็เป็นนะครับ ขนาดว่าน้ำชุ่มๆ ไม่เหลือ นี่พอดูได้นะครับ หลังจากขยับน้ำขึ้นมา 40 นาทีก็ รู้สึกว่าดูดีขึ้นนะครับ ดูดีขึ้น เราสังเกตเมื่อวานนะครับ ทีนี้ ให้น้ำทุกวันนะครับ ทวนของเขานะครับ ไม่มีร่วงครับ นี่เป็น มูซันคิงนะครับ มะเขือพวงใหญ่นะครับ นี่แต่งมาบ้างแล้วครับ ไล่แต่งอยู่ 3-4 วันแล้วครับ ไม่เสร็จนะครับ ก็ทำใจยอมรับนะครับ ทำไงได้ครับ สู้กันต่อไปนะครับ อันนี้ ต้นเล็กนะครับ มูซันคิงนี่จะ เหลือง แสดงอาการมากนะครับ แต่ ถ้าโดนฝนหรือว่า มีฝนตกลงมาก็น่าจะหายนะครับ แต่ไม่ดีนะครับ อย่าตกเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปตก มีนาเลยครั้งเดียว ให้ดอกบานก่อนนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ดูดีอยู่นะครับ ไม่รู้ว่า ของพี่ๆเป็นกันหรือเปล่านะครับ นี่ มูซันคิงนะครับ ระยะดอกนะครับ อันนี้แต่งออก ด้วยนะครับ ช่วยเขานะครับ ก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ